ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังศึกษาในเนคขมานิสังกกถาค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยการออกจากกาม แน่นอนว่าพระบรมศาสดาทรงแสดงเอาไว้ด้วยธรรมะหมวดที่เราคุ้นชินกันดีใช่ไหมคะด้วยชื่อ ถึงแม้ว่าเราจะยังปฏิบัติไม่ได้ก็ตาม แต่เรารู้ว่าไม่ว่าพระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ทั้งปวง ก็ต้องตรัสรู้สิ่งนี้ นั้นก็คืออริยสัจสี่นั่นเองค่ะ และอริยสัจสี่นั้นก็คือธรรมะที่เกิดขึ้นในชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นเองค่ะ แต่บุคคลใดก็ตามที่ได้รู้แจ้งอริยสัจสี่นั้น ก็หนีพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ บุคคลเหล่านั้นจะไม่มีอุปสรรคใดๆในชีวิต เพราะท่านเข้าใจอย่างถูกต้องตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นทุกขอริยสัจ สมุทัยอริยสัจ นิโรธสัจ และมัคคะอริยสัจก็ตามค่ะ ฉะนั้นในเรื่องของอริยสัจสี่นั้น ไม่มีใครหนีพ้นไปได้ค่ะ โดยเฉพาะทุกขอริยสัจและสมุทัยอริยสัจ ซึ่งหมุนแล้วหมุนเล่าในชีวิตของเหล่าสัตว์ค่ะ แต่เมื่อพระบรมศาสดาทรงบังเกิดขึ้นนั้นล่ะค่ะ นิโรธสัจและมัคคะอริยสัจนั้นจึงบังเกิดขึ้น เป็นเหตุแห่งความพ้นจากทุกข์ให้กับพระองค์เองและเหล่าสัตว์ทั้งปวงที่ได้สั่งสมบุญมาดีแล้วเพื่อความปลอดภัยด้วยการแทงตลอดในอริยสัจสี่นั้นค่ะ ฉะนั้นในเรื่องของอริยสัจสี่นั้นจึงเป็นเรื่องที่มีความหมายถึงสี่ประการด้วยกันค่ะ ในข้อแรกนั้นหมายถึงว่าเป็นความจริงอันประเสริฐ ความจริงของพระอริยเจ้า ซึ่งท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้รู้ความจริงในเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคโดยกิจได้ถูกต้องแล้ว ท่านจึงไม่มีอุปสรรคใดๆ เป็นความจริงอันประเสริฐ เมื่อเข้าถึงแล้วก็ทำให้ท่านเหล่านั้นได้ผลจากทุกข์ แต่เราทั้งหลายนั้นเมื่อยังไม่เข้าใจแม้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้นั้นแหละว่านี้คือทุกขอริยสัจ หากเราค่อยๆทำความเข้าใจ และค่อยๆหยั่งลงไปว่าชีวิตนั้นตั้งแต่เกิดมาจนถึงสิ้นสุดแห่งภพในแต่ละภพนั้นก็เป็นเยี่ยงนี้นำมาซึ่งแต่ความทุกข์สมดังที่พระองค์ทรงแสดงอริยสัจสี่เอาไว้ด้วยทุกขอริยสัจเป็นอันดับแรกเราค่อยๆคิดน้อมอย่างถูกต้องให้เห็นจริงว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้รู้ชัดว่า หากเรามีตัณหาหรือมีความอยากไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆแล้วนั่นล่ะค่ะเป็นการสร้างทุกข์ นั้นหมายถึงว่าเราไม่สามารถที่จะหมุนออกจากทุกขอริยสัจได้เลยแต่เป็นตัวสร้างสมุทัยคือเป็นเหตุใหม่ที่นำไปสู่ทุกข์ใหม่แล้วแล้วเล่าเล่าอยู่นั่นเองพระอริยเจ้าทั้งหลายก่อนนั้นท่านเข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้ล่ะค่ะว่าทุกข์ทั้งหมดในชีวิตเกิดขึ้นเพราะมีชาติทุกข์เป็นอันดับแรกแล้วจะทำอย่างไรถึงจะดับทุกข์ได้ความจริงเหล่านี้จึงเป็นความจริงที่ท่านอย่างรู้ได้แทงตลอดได้ท่านจึงไม่มีอุปสรรคและท่านจะไม่มีข้อแม้ที่จะมานั่งซักถามว่าทำไมคนนั้นจึงทำเราทำไมคนนั้นจึงเป็นคนดีท่านมุ่งแสวงหาทางดับทุกข์เพราะท่านรู้ว่าคำถามเหล่านี้ไม่มีประโยชน์แต่ถามว่าเราจะดับทุกข์อย่างไรด้วยการกระทำกิจในสัจจะเหล่านี้อย่างไรต่างหากคะนั่นล่ะค่ะคือทางที่จะพ้นจากทุกข์ได้พระบรมศาสดาก็ทรงตอบไว้อย่างชัดเจนว่าอริยมรรคมีองค์แปดนั้นแหละเป็นที่พ้นจากทุกข์เพราะนั้นหมายถึงว่าเมื่อเดินทางตามนี้แล้วเราทั้งหลายก็จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ค่ะซึ่งตรงเป้าหมายของบุคคลที่อยู่ในศาสนาของพระชินเจ้าทุกๆคนค่ะข้อสองความจริงเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงค่ะธรรมะทั้งหมดที่ทรงแสดงนั้นมีนัยยะของอริยสัจสี่โดยทุกขอริยสัจบ้างสมุทัยอริยสัจบ้างนิโรธสัจหรือมรรคสัจซึ่งแล้วแต่ว่าบุคคลเหล่านั้นจะรู้ธรรมะหมวดไหนแล้วจะแทงตลอดในอริยสัจทั้งสี่ได้ค่ะนั้นหมายถึงว่าเมื่อทำกิจถูกต้องในอริยสัจแล้วก็จะแทงตลอดได้ในทั้งสี่อริยสัจนั้นเองค่ะพระบรมศาสดาจึงเป็นผู้ที่เปิดเผยธรรมะเพื่อให้เราทั้งหลายนั้นเข้าถึงเป้าหมายที่ชัดเจนและถูกต้อง นั้นคือพระนิพพานค่ะ ในข้อที่สามของความหมายของอริยสัจคือเป็นความจริงที่ผู้เห็นด้วยปัญญาอันชอบ นั้นหมายถึงว่าต้องมีการกระทำกิจที่ถูกต้องนะคะ จึงจะเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ที่ถูกต้องถูกตรงแล้ว จึงจะก้าวไปสู่ความเป็นพระอริยบุคคล ฉะนั้นในความหมายข้อสามนั้น พระอริยเจ้าทั้งหลายนั้น เมื่อท่านรู้ตามความเป็นจริงแล้ว ทุกข์จึงอยู่คนละทิศกับท่านค่ะ ท่านอย่างรู้ ท่านเข้าใจตามความเป็นจริง เช่น มีใครด่า มีใครว่า ท่านก็ไม่วุ่นวายใจ และเห็นต้นเหตุของความเกิดขึ้นเหล่านั้น ว่าเพราะเหตุในอดีตบ้าง ปัจจุบันบ้าง แล้วเรานั้นจะไปมัววุ่นวายกับกิเลสของบุคคลอื่น ที่มาด่าทอ หรือเขาคิดว่าเขาทำร้ายเรา แต่แท้ที่จริงบุคคลเหล่านั้น เมื่อมีกิเลสรุนแรงด้วยมิจฉาทิฏฐิ ตัวเขาเองนั่นล่ะค่ะ จับตัวเขาโยนลงในหลุมฐานเพลิง นั้นก็คืออบายทุกข์ แล้วเราจะไปหมกมุ่น เอาตนเองเข้าไป ผลักตนเองเข้าไปในหลุมฐานเพลิงร่วมกับเขาทำไม ท่านเข้าใจในจุดเหล่านี้ค่ะ ท่านจึงเป็นผู้ไกลกันคนละทิศกับกิเลส ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะมาฆ่า มาด่า มาสับท่านเป็นท่อน ดังในพระสูตรที่เราศึกษาในหมู่พระอริยะทั้งหลาย ท่านไม่หวั่นไหว เพราะท่านรู้ว่าท่านไม่ได้เป็นผู้สร้างเหตุ แต่บุคคลที่มาทำร้ายท่านต่างหาก เป็นผู้สร้างเหตุชั่ว แล้วท่านจะไปโกรธทำไม นี่ล่ะค่ะ ความเข้าใจถูกจึงเป็นเรื่องของความไม่ทุกข์ร้อน นั้นหมายถึงว่าเราก็เริ่มเข้าใกล้ความจริงในอริยสัจสี่ เราศึกษาเพื่อเข้าใกล้ความจริง เพื่อให้ตรงต่อความเป็นจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นะคะ ว่าทุกขอริยสัจนั้นก็คือทุกข์จริงๆ ตั้งแต่ชาติทุกข์ ชราทุกข์ พยาธิทุกข์ มรณะทุกข์ ซึ่งไม่มีใครหนีพ้นได้ จะมีความตายด้วยเหตุใดๆ ก็เป็นทุกขอริยสัจนั่นเอง ฉะนั้นการที่จะมีใครมากระทำ มาด่า มาฆ่า เนื่องจากท่านมีความเข้าใจถูกต้องถูกตรงนั้นละค่ะ ท่านจึงไม่มีความวุ่นวายใจ ไม่มีความเศร้าโศก ไม่มีความฟุ้งซ่านรำคาญกับกิเลสของบุคคลเหล่านั้น เพราะกิเลสของใครก็เป็นของคนนั้น ทุกคนจะต้องรับผลของตนที่ได้กระทำเอาไว้ค่ะ ท่านเข้าใจตรงถูกต้องอย่างนี้ละค่ะ ท่านจึงปลอดภัยจากความทุกข์ทั้งปวง ด้วยการแทงตลอดในอริยสัจทั้งสี่ค่ะ ค่ะ เรานั้นจึงต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องถูกตรงค่ะ ว่าเราจะผลักตัวเองไปกับกรรมชั่วของบุคคลอื่นทำไม เพราะเขาเหล่านั้นที่ทำชั่วลงไป ไม่ว่าจะด้วยการด่าทอทั้งหลายก็ตาม ก็ด้วยเหตุที่เขามีโมหะกล้า มีตัณหากล้าต่างหาก แล้วเราจะไปหมกมุ่น มัวเมาอยู่กับความโง่เขลา ให้ค่ากับความโง่เขลาของเขาเหล่านั้น ทำไมจริงไหมคะ เราค่อยๆคิดอย่างนี้ ต้องค่อยๆไตร่ตรองนะคะ ไม่ใช่เป็นคำพูด แต่เป็นพระธรรมที่เราต้องไตร่ตรอง ต้องค่อยๆรับรู้ความจริงเหล่านี้ ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความจริงค่ะ เราจะไม่วุ่นวายในกิเลสของคนอื่น เมื่อเขาด่าเรา มันก็เป็นเรื่องของธรรมะ ที่เราได้สร้างเหตุเอาไว้นั่นเอง เมื่อเขามาทำเสียงดัง ถมน้ำลายลดเรา ก็เพราะเราได้เคยสร้างเหตุเอาไว้ในอดีต หรือแม้บางคน แม้ในปัจจุบันค่ะ แล้วคนบ้าเหล่านั้น ที่เขาบ้าแล้ว เราจะต้องไปบ้าตามด้วยหรือเปล่า ข้อขอยกตัวอย่างตามที่อาจารย์ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า คนบ้าเดินด่าคนไปทั่วมาตามยาวถนน แต่เราเกิดไม่รู้ เราไปได้ยินคนบ้าคนนั้นกำลังด่าอยู่ เราไม่รู้ เราก็ด่าต่อไป ถามว่าเราด่าคนบ้าเนี่ย เราบ้ากว่าหรือเปล่า หรือเราฉลาดกว่าหรือเปล่าคะ คนที่เขาไม่ฉลาดแล้ว เรากลับไปให้ค่ากับความโง่เขลาเหล่านั้น กับโมหะ กับตัณหาเหล่านั้น มันถูกต้องไหมคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเราค่อยๆคิดนะคะ เราก็จะเห็นประโยชน์ของอริยสัจสี่ค่ะ และนั้นคือทางออกที่เราจะหาทางออกได้ตรง เพราะเราไม่บ้ากับคนบ้าทั้งหลาย แต่เราจะเจริญทางกายทางวาจา ให้หมุนไปในทางที่ก่อประโยชน์กับตนต่างหาก เพราะ สิ่งทั้งหลายที่เราได้พบเจอนั้นมันทุกข์มันยากจะเกิดกี่ภพกี่ชาติก็ยังเป็นทุกขอริยสัจอยู่นั่นเองคนบ้าก็เพราะเขาทุกข์นั่นแหละเขาถึงได้บ้า รวมทั้งคนที่ด่าเขาก็เพราะทุกข์นั่นแหละเขามีอวิชชาคือความโง่เขลาและตัณหาเราจะไปเอาความโง่เขลาเพิ่มขึ้นใส่เขาหรือเปล่าคะ ค่ะเมื่อค่อยๆอย่างลงไปอย่างนี้เราก็จะเห็นชัดใช่ไหมคะว่าบุคคลที่รู้อริยสัจว่าเนี้ยมันเป็นทุกข์นี้มันเป็นสิ่งไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์เราเลยเราไปให้ค่าทำไมกับเสียงด่าเหล่านั้นในเมื่อมันเป็นความชั่วบาปเราให้ค่ากับคำสอนดีไหมคะคำสวดมนต์ไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ดีกว่าจริงไหมคะแล้วเรานั้นเมื่อได้กล่าวคำนอบน้อมในพระพุทธเจ้าพระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์เป็นเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องของความพ้นภัยเราจึงต้องค่อยๆคิดค่ะเราหนีความทุกข์ไม่พ้นค่ะเพราะเมื่อมีชาติทุกข์ก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะตามมาชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าชีวิตทั้งชีวิตเนี้ยเป็นทุกข์ค่ะอริยสัจเป็นสัจจะเป็นความจริงเราจะหนีก็หนีไม่ได้หรอกค่ะจะหนีไปไหนก็ตามไปเช่นพี่อีทจะหนีเสียงจากที่บ้านไปอยู่วัดสุวรรณภูมิปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะเป็นอย่างเดียวกันเปียบเลยค่ะเสียงดังลั่นทั้งการตัดเหล็กตัดไม้ตอกตะปูเหมือนกันเลยค่ะนั้นหมายถึงว่าเราจะหนีทุกข์ก็หนีไม่ได้เราจึงต้องยอมรับในทุกข์นั้นยอมรับในที่นี้ไม่ใช่งอมืองอเท้ายอมรับด้วยปัญญาว่าทุกข์ค่ะอริยสัจนั้นมันเป็นอย่างนี้ละค่ะเมื่อสร้างเหตุเอาไว้แล้วมันก็ต้องเจอผลที่เกิดขึ้นจากเหตุนั้นๆเช่นเดียวกันอย่างที่กล่าวไปแล้ว อกุศลกรรมที่เราทำโต้ตอบบุคคลที่เราคิดว่าเขาทำร้ายเรา ถามว่าจนบัดนี้อายุของเรามากมายคือห้าสิบหกสิบกันแล้วเจ็ดสิบกันแล้วถามว่าเราจะแบกภาระแห่งทุกข์ที่ทุกครั้งเราต้องการแต่ความสุขต้องการแต่คนเยินยอไม่ต้องการการด่าคือตัวตัณหานะคะนั่นน่ะนั้นคือความเห็นผิดด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าเกิดมาแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้ต้องถูกทั้งด่าทั้งถูกทุบถูกตีบ้างสารพัดด้วยอำนาจที่เป็นธรรมะคือ กรรมที่ได้ทำมาแล้วในอดีต รวมทั้งกรรมในปัจจุบันที่ให้ผลตามมาด้วยร่วมกันค่ะ เราไม่สามารถที่จะหนีได้หรอกค่ะ เมื่อเราเห็นธรรมชาติของบาปที่กำลังให้ผลเรานั้น เราจึงควรจะเปลี่ยนแนวความคิด ใช่ไหมคะว่าเราจะต้องฝึกกาย ฝึกวาจาและฝึกใจของเรานั้น ไม่ให้ก่อทุกข์ใหม่ โดยการที่ต้องเข้าใจตามความเป็นจริง ไม่ต้องไปหวังว่าจะมีคนมาชมเรา ต้องมีคนมาดีกับเรา ไม่ทุบตีเรา เมื่อมันได้เหตุมันได้ปัจจัย ทุจริตกรรมที่ทำไว้แล้ว ก็ย่อมให้ผลค่ะ เพราะนี้คือก้อนทุกข์สำหรับรองรับผลของบุญและบาป หรือเป็นที่ดูเป็นที่รับผลของบุญและบาป เรามีหน้าที่อย่างเดียวค่ะ รับรู้ความจริง และทำกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมใหม่ เพื่อออกจากความชั่วบาปทั้งปวงค่ะ นะคะ ก็โดยการเจริญอะไรคะ มีอยู่ทางเดียว อริยมรรคมีองค์แปดนั่นละค่ะ ซึ่งหัวข้อแรกก็คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็คือการรู้ตามความจริงในอริยสัจสี่ การรู้ตามความเป็นจริงในปฏิจจสมุปบาท การรู้ตามความเป็นจริงในขันธ์ธาตุอายตนะเป็นต้น เพราะฉะนั้นการที่เราศึกษาเพื่อรู้ตามความจริงและยอมรับความจริง เมื่อเรายอมรับได้นั่นละค่ะ เราก็ไม่ก่อบาป แต่ถ้าเรามุ่งว่าจะต้องมีแต่คนดีกับเรา เราดีพอหรือเปล่าคะ เราด่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าคะ หรือเราด่าไม่เป็นเลย อย่างนี้เป็นต้นค่ะ เราเคยทุบตีคนอื่นไหมคะ สัตว์เดรัจฉานต่างๆ เราเคยทำไหม นะคะ รวมทั้งกระทำต่อมนุษย์ด้วยหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่เราต้องคิดให้รอบนะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็ได้ตั้งความหวังผิดๆ นั้นคือตัวตัณหาและตัวความเห็นผิดอีกนั่นแหละค่ะ เพราะคิดผิดว่าทุกขอริยสัจนั้นจะต้องมีแต่ความสุข ได้รับแต่สิ่งดีๆ ก็โลกธรรมทั้งแปดมันมี แล้วเราจะเอาไปไหนคะ เราจะเอาแต่ฝ่ายดีอย่างเดียวได้หรือ ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ ไม่มีใครในโลก แม้พระบรมศาสดาผู้สูงสุดนะคะ เลิศเห็นปานนั้น บริสุทธิ์เห็นปานนั้น ในพระชาติสุดท้ายหรือหลากหลายพระชาติก็มีความบริสุทธิ์หมดจด แต่อดีตอันยาวไกล ยังตามมาให้ผลเลยเห็นไหมคะนี้คือการที่ต้องยอมรับได้ว่าความจริงของทุกขอริยสัจเป็นเช่นนี้หากเราไม่อยากจะทุกข์อย่างนี้อีกไม่อยากเจอสิ่งใดๆเหล่านี้อีกเราต้องไม่คิดอยากจะเกิดค่ะคือไม่คิดอยากจะได้ดีไม่คิดอยากในเรื่องที่เป็นไปได้ยากสิ่งใดคะก็สิ่งที่เป็นสิ่งที่เราปรารถนานั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นใช่ไหมคะนี่พระบรมศาสดาสอนอยู่ในเรื่องทุกขสัจเราต้องจำให้แม่นมันนั่นแหละค่ะจึงจะเป็นเหตุแห่งความเข้าใจถูกเห็นถูกและเรานั้นจะไม่ทุกข์หนักไม่ก่อทุกข์โทษหนักเพราะสัมมาทิฏฐิได้เกิดขึ้นแล้วว่าทุกขอริยสัจเป็นเช่นนี้ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ